ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มีดสองเล่มนี้เป็นมีดหมอสมัยหลวงปู่ทิมนะครับ เล่มแรกนี้ ได้จากหลวงปู่พูนนะครับ ต้นตระกูลนะครับ เล่มนี้ นะฮะ เป็น เหงือกปลาหมอ เป็นที่หลวงปู่ทิมจารนะครับ ตกทอด มาจาก ตาพูน ตาพูนนี่เป็นพ่อของจ๋าเหม่งนะครับ นะฮะ ด้ามจะเป็น ผงพรายกุมาร แล้วฝักเป็น ด้ามไม้ นะครับ มีรอยจารหลวงปู่ทิมชัดเจน อันนี้เป็นมีดหมอ นะครับ จากตาพูน เป็นเหงือกปลาหมอ มีรอยจาร นะฮะ เห็นไหม ด้ามเป็นขุนแผน ผงขุนแผนนะฮะ ฝักเป็นไม้ เห็นไหมครับ
ก้นผงพรายใช่ไหม
ก้นอุดด้วยผงพรายกุมาร ครับแล้วอีกเล่มหนึ่งครับ
ครับ
อีกเล่มหนึ่ง อันนี้เป็น มีดหมอสำหรับ หลวงปู่ทิมใช้ตกทอด ออกมาจากถึงจ๋าเหม่งบุตรบุญธรรมหลวงปู่ทิมมานะครับ เป็นมีดสัปเหร่อนะครับ เป็นมีดเหงือกปลาหมอเหมือนกัน
สวยสวย
อันนี้ หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมท่านพกติดตัวอยู่ตลอดนะครับ แล้วตกทอดมาถึงจ๋าเหม่งก็คือบุตรบุญธรรมหลวงปู่ทิมครับ ครับนี่นะฮะ เวลารับต้องไปรับอยู่ที่วัด รับที่บ้านไม่ได้นะครับ ครับ โอเคครับ